เดินโยกเข้าไปชายเอ้ยเดินโยกเข้าไป ทีนี้ออกขยับออกหมัดหน้าไปเลยออกหมัดหน้าไปเลยทีทีไปเลย เออหมัดหน้าทีทีให้มันโยกเอาอ่ะ เออชายไม่ขยับโดนนะโดนแย็บ ตาปิดด้วยเอา ต่อยน้อยจูเนียร์เอาเลยเอามันด้วยเอาต่อยให้น้องมันด้วย เออจูเนียร์เพิ่มมันขึ้นอีกนิดนึง เบาไปหน่อยเบาไปหน่อย จูเนียร์ออกอัปเปอร์คัตออกฮุกให้มันหน่อย ออกหลากหลายใส่ไปเลยจูเนียร์ ฮุกอัปเปอร์คัตไปเลย ระวังน้ำหนักหมัดก็พอ ชายโยกนิดนึงชายเอ้ยมือชายมือสูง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 ขวาสูงหน่อยชายขวาสูง เออทัดไว้ เราเดินเข้าไปนะ ชายโยกเข้าไปอย่าให้โดนอย่าให้โดนนะอย่าให้เจ็บนะออกให้ได้สามหมัดเข้าถึงให้ได้สามหมัด แล้วระวังดิระวังด้วย เอาทีเอาอีกเอาอีกให้ได้สามหมัดสี่หมัด เป็นชุดเป็นชุด ออกไปอีกทีอีกที โยกเข้าไปโยกไปให้ได้เป็นชุด จูเนียร์อย่าเป็นเป้าเฉยๆเอาด้วยเอามันด้วยหมัดหน้านะ ยกไปอีกยกไปอีกยกไปอีกสามหมัดสี่หมัดให้ถึงให้ถึงไม่พอไม่พอสามหมัดใช่ เอาระวังเออ เขาเดินไม่หยุดนะชายเขาเดินไม่หยุดนะเขายาวด้วยนะ ขาออกออกชายออก เสริม footwork ไปหน่อยชายเสริม footwork ไปหน่อย แย็บหมัดหน้านั่นละนั่นละ หน้าไม่ลอยนะหน้าไม่ลอย ให้ได้เปรียบชายยากหน่อยยากหน่อยเอา เฮ้ยสวย แย็บแล้วออกออกข้างออกข้างไป ออกข้างเลยออกข้างเลยออกข้างมา ทำได้แล้วออกไป ใช้ได้เว้ย ดูเนี่ยระวังด้วยระวังระวัง ได้แล้วออกวนออกออกออก ออกข้างนั่นแหละ กระแทกแล้วแอบแล้วออกแล้วออกแล้วออกเลย ปล่อยเขาออกมาแล้วออกเลยออกซ้ายเลยซ้ายขวาไปเลย ปั้งปั้งแล้วออกเลยเป็นชุดแล้วออกเลยออกเลย ได้หมัดสองหมัดสามหมัดออกเลย ตอนนี้เข้าไปทำชุดหนึ่งชายเข้าไปทำชุดหนึ่งแล้วออกออกให้ไวออกแล้วออกมาออกดูดีนั่นแหละเอาแบบนี้แบบนี้ เราไม่รับอย่างเดียว ออกด้วย ออกข้างไปด้วยขาออกไปขาออกไป ออกเลยใช้ออกเลย นะ ได้แล้วออก ออกมาอีกฝั่งเลยใช่เปลี่ยนมุมออกมาจากมุมออกมาจากมุมนั้นเลย ขยับออกเลยขยับจากมุมนั้นเลย ใช้พื้นที่เลยใช้พื้นที่เลย ดูเนี่ยเดินตัดเวทีเลยตัดเวทีไปเลย ใกล้แล้วใกล้แล้วนาทีเดียวนาทีเดียว